หมูกังฟูมีอยู่จริง หมูกังฟูใน Don't Starve Together มาไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่หมู อันนั้นหมีหมีแพนด้า หมูกังฟูหรือ Elite Pig เป็นหมูที่อยู่ในเกมจริงๆนะครับ ไม่ใช่ mod ตามเนื้อเรื่องแล้วพวกเขาเป็นองครักษ์ของราชาหมู ก็เหมือนองครักษ์ของราชาเมืองนะครับ เราสามารถเอาพวกเขามาช่วยสู้ได้จากการเล่นกิจกรรมแย่งทอง ก่อนอื่นเราต้องมี Golden Belt เป็นเข็มขัดหมูที่จะสุ่มเกิดพร้อมกับหมูมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งเมื่อหมูเกิดมาพร้อมเข็มขัดแล้วก็จะเห็นนะครับ โดยการจะได้เข็มขัดจากหมูเอาเนื้อไปให้หมูกินคุณก็ฆ่าหมูนะครับ จากนั้นก็เอา Golden Belt ไปให้ราชาหมู เงื่อนไขการเริ่มกิจกรรม ต้องไม่มีสิ่งของอยู่บนพื้นบริเวณนั้น ต้องไม่มีสิ่งก่อสร้างบริเวณใกล้เคียง และไม่ใช่ช่วงเวลาตอนมืดหรือกำลังต่อสู้อยู่ เมื่อเริ่มกิจกรรมเราก็จะแย่งทองจากหมูนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวนี่ไม่มีทางชนะหรอก ต้องโกง ไม่ทำกับดักทองก็เป่าแคลนฟุต แต่เราจะโดนกองเชียร์หมูด่าว่าไอ้ขี้โกง โกงยังไงว่ามึงลุมกูสี่ตัว โดยในกิจกรรมถ้าคุณแย่งทองจากหมูมากกว่า สาม อัน คุณก็จะได้เคล้าสเนา ยิ่งเราแย่งทองมามากเท่าใดก็จะยิ่งได้เหรียญนี้มากเท่านั้น หมูองครักษ์จะออกมาโจมตีท่ากังฟูเป้าหมายเดียวกับที่เราโจมตี เป็นเวลา สิบ วิก่อนที่จะหายไป